เอาละค่ะ กลับมาอยู่กันต่อกับรายการโภชนบำบัดนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเลือกเมนูในการล้างพิษให้กับร่างกายกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเมนูอะไรคะอาจารย์แบมคะ
วันนี้เป็นสลัดทาโก้เห็ดค่ะ
สลัดทาโก้เห็ด
ใช่
เมนูนี้มันจะช่วยเราล้างพิษหรือว่าดีท็อกซ์ร่างกายได้ยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของโยเกิร์ตอย่างที่แนะนำไปแล้วมีโยเกิร์ตมีมะนาวนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้ง
อ๋อ โอเคอ้าวมี
ใช่ค่ะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำผึ้ง
มะนาวน้ำผึ้งมะนาว
ค่ะ แล้วก็มะนาวใช่ค่ะ
อ๋อคือ3ตัวนี้มันมีส่วนช่วยในการล้างพิษได้
ใช่ค่ะเป็นระบบขับถ่ายพรีไบโอติก
เราก็ อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
นอกจาก3ตัวหลักแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีส่วนอื่นๆด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะอาจารย์แบม
ได้ค่ะ ก็มีแอปเปิลเขียวนะคะ
อือหือ
อันนี้ช่วยในเรื่องใยอาหารแอปเปิลเขียวกับสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีวิตามินซีแล้วก็ในส่วนของใยอาหาร อันนี้จะเป็น celery ค่ะ เป็นขึ้นช่ายฝรั่ง
อ๋อคือชาฝรั่ง celery คือจริงๆมันจะเป็น
ใช่ค่ะทานแล้วจะสดชื่นมาก
ค่ะมันจะเป็นท่อนๆนะแต่อาจารย์แบมหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเต่าแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแครอท
ค่ะ
อันนี้คือเราผสมมาแล้วนะคะ เป็นเห็ด
อ๋ออ่ะอันนี้เป็นเห็ด
ใช่ค่ะ เป็นเห็ดสามอย่าง
3อย่างที่
ใช่เราใช้ในครัวก็ได้นะคะค่ะเป็นเห็ดเข็มทอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เห็ดออรินจิ ใช่ค่ะ แล้วก็หรือว่าเห็ดฟางก็ได้ อันนี้จะเอามาผัดกับ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่กระเทียม
ค่ะ
แล้วก็ใส่เป็นพวกยี่หร่า
อือฮึ
เป็นสมุนไพรช่วยดีท็อกเหมือนกัน
อืม ค่ะผัดรวมกันก็จะเป็นสีนี้แล้วต้องใส่อะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนิดนึง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่น แต่อย่าเยอะนะคะ
ค่ะ อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยพออือหือ
ใช่ค่ะนิดหน่อย เห็ดคือเป็นโปรตีนไขมันต่ำใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะคุณผู้ชมก็ดูตามนี้เลยนะคะทาโก้เห็ดส่วนประกอบก็นี่เลยนะคะเห็ด3อย่างหอมกระเทียมซอสมะเขือเทศยี่หร่าซีอิ๊วญี่ปุ่นน้ำตาลก็เกลือนะคะจริงแล้วปริมาณในการใส่เนี่ยคือเรากะรสชาติตามชอบได้เองไหมคะ
ค่ะ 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 ตามชอบได้เองไหม ถ้าเป็นคนทานรสจัดอยากให้ลดครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะอ๋อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่คือ เราสังเกตเลยทำเมนูอะไรก็อร่อย
อ๋อจริงจริง
ใช่ค่ะเพราะเห็ดเขาจะมีสารที่ทำให้รสชาติเพิ่มรสชาติอะค่ะใช่
ค่ะแล้วมันก็มีรสของเห็ดที่มันหวานอร่อยธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะโอเคอ่ะส่วนประกอบ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
ครบ
น้ำสลัดก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติค่ะ
น้ำสลัด ค่ะใช้เยอะไหมคะ
ไม่มีน้ำตาลประมาณ3ช้อนค่ะต่อ1จานก็ได้
โอเค
หรือว่าถ้าเราอยากได้น้ำสลัดมากกว่านั้นก็ได้นะคะ
อือหือ
อันนี้จะเป็นมะนาว
อันนี้ก็ใส่เป็น 3ช้อนโต๊ะนะคะ
ใช่ค่ะ
มะนาวก็
มะนาวประมาณ 2ช้อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ2ช้อน
ใช่ค่ะ
ใหญ่กว่าช้อนชาหน่อยนึงหรือว่าเป็นช้อน
ใช่ช้อนกาแฟก็ได้
<laughs> ช้อนกาแฟอ่ะโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเรากะอัตราส่วนไม่ได้ตามนี้นี่จะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์แบม
ไม่มีค่ะ อันนี้ตามชอบได้เลยแต่เน้นโยเกิร์ตนิดนึงนะคะ
ก็คือ อ๋อโอเค ได้ได้ก็คือโยเกิร์ตจะมากหน่อย
ใช่ค่ะ
โยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาวนะคะเน้นรสชาติตามชอบไม่ได้มีสูตรตายตัว
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะใช่ค่ะ
ว่าใครชอบ หวานเปรี้ยวอะไรยังไงแต่โยเกิร์ตให้เยอะหน่อย
อันนี้เป็นเทคนิคให้ คนทานได้
อ๋อ
ใช่ค่ะทุกคนทานได้หมดเลย
ค่ะรสชาติมันจะอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะดี เมนูนี้นี่
อันนี้คนให้ละลายนะคะ
ค่ะก็ดูไม่ยาก
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากง่ายจัง ค่ะผสมกันอุ้ยนี่กลิ่นมาไกลเลยนะอาจารย์แบมอยู่ตรงนั้นนกอยู่ข้างๆนี่มาไกลเหมือนกัน
เดี๋ยวนะคะ ใช่ค่ะ
หอมนะคะ
อันนี้เสร็จแล้ว
จะช่วยอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เรามาจัดสลัดใช่ค่ะ
แล้วก็เอาแล้วเตรียมจานสลัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดนะคะเรา
โอเค อือฮึ
สามารถเลือกได้เลยอันนี้จะเป็นเลคโคลอลจะเป็นออร์แกนิกค่ะเป็นเกษตรอินทรีย์
ค่ะ อือฮึ ค่ะแต่เกษตรอินทรีย์ก็ดีที่สุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้
ไม่มีสารเคมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดีท็อกเราต้องทานผักนะคะที่มีกากใยสูง
ทานเยอะๆเลยแครอทใส่เข้าไปเบต้าแคโรทีน
แล้วก็ผลไม้ ใช่ค่ะอันนี้เป็นวิตามินซีค่ะ
สับปะรด ค่ะ อือฮึแอปเปิลด้วย
ค่ะ อันนี้ตามชอบได้เลยนะคะ
อย่างนี้ ค่ะชอบอันไหนก็ใส่ไป
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเราไม่มีสับปะรดกับแอปเปิลผลไม้อื่นได้ไหมคะ
แต่เน้นเป็นเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
อ๋อ
เป็นรสชาติที่เปรี้ยวนิดนึง
ค่ะแต่เป็นผลไม้ชนิดอื่นได้
ได้ค่ะได้
อืมโอเคค่ะ มะเขือเทศ
ใช่ค่ะมะเขือเทศราชินี
ค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระนะคะมลภาวะต่างๆค่ะแล้วก็จะเป็นตัวเอกของเราคือเห็ด
อืม ค่ะ
ไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ
อ๋อ
เป็นทานเห็ดแทน
นี่คือเป็นมื้อเบาๆมาก
ใช่ค่ะแต่สามารถทานได้ทั้งวันนะคะเพราะว่าอันนี้ครบถ้วนเลย
เรา ออน ค่ะ กำลังจะถามเลยว่าควรจะทานมื้อไหนดีเพราะว่าเห็นมีโยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาวเป็นส่วนผสมกลัวที่จะแบบมันจะถ่ายท้องเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แบม
มื้อเช้าสามารถทานได้ค่ะ
อืมเช้ากลางวันเย็นมื้อไหนก็ได้
ทานได้ตลอดทั้งวันเลยใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ราด
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็มาราดน้ำสลัดของเรา
น้ำสลัดที่เราทำเองด้วยเออประหนึ่งเป็นน้ำสลัดโยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาว
ใช่ค่ะเป็นน้ำสลัดใช่ ใช่ค่ะ
มีประโยชน์แล้วก็อร่อยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วน้อยมากตามชอบละกัน
ใช่ค่ะตามชอบ
บางคนอาจจะชอบน้ำสลัดน้อยๆบางคนอาจจะชอบเยอะหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว หน้าตาน่าทานมากอ่ะตกแต่งจานหน่อย
เดี๋ยวนะคะ <laughs>
<laughs> มีเลอะนิดหนึ่งเลอะทาโก้นิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เมนูสลัดทาโก้เห็ดนะคะ
ทาโก้เห็ดค่ะ ใช่ค่ะ
เมนูนี้ทานได้ตลอดทั้งวันเลยเราควรจะทานเมนูนี้เพื่อดีท็อกซ์ได้บ่อยแค่ไหนคะ
เมนูนี้อย่างที่แนะนำไปแล้วคือขอแค่วันเดียว
เอาวันเดียวก็พอ
ใช่ค่ะวันเดียวก็พอ
วันเดียวนี่คือเช้ากลางวันเย็น
ใช่ค่ะ
ทุกมื้อเหรอคะ
ทุกมื้อไหมเราอาจจะ
หรือว่ามื้อเดียวได้ไหม
ทานเป็นเห็ด มื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันก็ได้ค่ะหรือว่าเราเอาไปเลือกเป็นเหมือนกับมื้อวันศุกร์เย็น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเป็นมื้อเดียวก็ได้
อ
ใช่ค่ะตื่นืเช้ามาเหมือนกับไปในตัว
ม ค่ะโอ้ดีจังเลยนะคะอ่ะเมนูนี้ก็ถือว่าสามารถรับประทานได้นะคะทานได้ทุกคนไหมเด็กเล็กผู้ใหญ่สูงอายุได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ เด็กเด็ก ยังไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าเขายัง
เพราะว่า
คือเขาต้องการพลังงานต้องการวิตามินต้องการสารอาหารอยู่ใช่ค่ะการดีท็อกคือน่าจะเป็นผู้ใหญ่
อ่าฮะ ค่ะ อื
เริ่มดีกว่าค่ะยังไม่แนะนำเด็กใช่ค่ะ
มดีกว่าเนาะ ค่ะเด็กเลยไม่ต้องดีท็อกซ์หรอกยังไม่ได้กินอะไรเยอะแยะยังไม่ค่อยผ่านอะไรมาสักเท่าไหร่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตชิมได้ไหมอะอดใจไม่ไหวหน้าตาแบบดูดีมาก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาอันนี้อ่ะชิม อยากรู้รสชาติของทาโก้เห็ดกับน้ำสลัดอาจารย์แบม
ค่ะ
นี่ ตักไม่ขึ้นสักทีอ่ะได้ละ อืม
มันจะมีกลิ่นของยี่หร่าค่ะ
ไม่เร็วนะ
ค่ะแล้วก็จะมีพวกรสเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานของตัวสลัดนะคะ
ใช่ค่ะของน้ำสลัด
ไหนขอชิมตัวน้ำสลัดหน่อย อืม
สามารถทำได้เองเลยนะคะเพราะว่าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติเอง
ค่ะ
ค่ะทุกอย่างเรามีที่บ้านอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นออกรสเปรี้ยวของโยเกิร์ตผสมกับมะนาวหน่อยเพราะเมื่อกี้รู้สึกอาจารย์แบมใส่น้ำผึ้งน้อยไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชมทางบ้านก็ลอง
เป็นเทคนิคค่ะเป็นเทคนิคเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำผึ้งเยอะไปเดี๋ยวเราจะได้วิตามินซีน้อย
นั่นไงแล้วถ้าเติมน้ำผึ้งเยอะมากขึ้นถ้ามันหวานจัด
ใช่ แคลอรี่ก็จะสูงมากใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคนที่ควบคุมเรื่องของความหวานในอาหารก็ต้องลดลงหน่อยละกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะในการที่ดูแลสุขภาพการทำดีท็อกซ์เรื่องของการกิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเมนูที่เป็นมื้อหลักของวันก็ได้แต่อย่าทำบ่อย
ใช่ค่ะแต่ขอเป็นมื้อเย็นใช่
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แบมฝากคุณผู้ชมไปนิดนึงเรื่องของการ ดูแลร่างกายดูแลสุขภาพรวมถึงการดีท็อกซ์ล้างสารพิษให้กับร่างกายด้วยค่ะ
ค่ะการดีท็อกนะคะเราสามารถทำได้ทุกวันคือเราเลือก วัตถุดิบที่มี อย่างผลไม้ก็เป็นวิตามินซีสูงผักก็เป็นผักใบเขียวค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์อาจจะเลี่ยงบ้างแล้วก็ทานเป็นมื้อหลักปกติบ้างเราอาจจะทานเป็นเต้าหู้นะคะแล้วก็เป็นเห็ดได้บ้าง
ค่ะ อื
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆประมาณ8-10แก้วต่อวันค่ะใช่ช่วยแค่นี้ก็สามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้แล้ว
ม ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราทานอะไรมาในแต่ละวันลองคิดดูถ้าเราไม่เคยดีท็อกซ์ร่างกายไม่เคยขับสารพิษออกมาเลยนะคะก็ควรจะต้องทำบ้างเพราะเราเกิดมานี่อายุกันเท่าไหร่แล้วล่ะแล้วมันมีอะไรที่มันสะสมในร่างกายตั้งเท่าไหร่แล้วสารพิษที่เราได้รับจากอาหารการกินอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นการทำดีท็อกซ์เนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ร่างกายจะได้รู้สึก clean สะอาดสดชื่นด้วยนะคะแล้วก็มีแรงพร้อมกับที่จะทำงานต้อนรับวันใหม่เลยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แบมมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
สดชื่น ค่ะ ใช่ค่ะ
HealthBox ด้วยที่มา แนะนำเมนูสุขภาพดีๆนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากที่จะมีโปรแกรมในเรื่องของการรับประทานอาหารเฉพาะส่วนตัว
ค่ะ
หรือว่ามีผู้ป่วยอยากจะให้แนะนำเรื่องของ เมนูว่ามีอะไรบ้างก็สามารถ
ได้ค่ะโทรมาปรึกษาเราได้เลยใช่ค่ะ
ไปได้เลย ที่ HealthBox นะคะมีเว็บไซต์หรือว่า
ใช่ค่ะ
IG อะไรยังไงไหมคะ
มีเว็บไซต์ขึ้น หน้าจออยู่แล้ว
นี่เลยค่ะ www.healthbox.co.th นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าติดต่อไปได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
091-771-1179 ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์แบมมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะ นกมีตัวเลือกนะคะ ไม่ได้จะเรียกว่าตัวเลือกก็ไม่ถูกเป็นอีกวิธีทางเลือกหนึ่งในการดูแลสุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะคนที่ไม่อยากป่วยเป็นโรคความดันและโรคหัวใจจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ